เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป
รีบไประวัง
ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
ก็ดูชีวิตดูสิก็ดูชีวิตเอาสิ
ก็ดูชีวิต
วิตเนี่ย เพี้ยนสระอีไม่
ค่ะ
ขานการไม่เปิด
เหมือนหนูแบบล็อกกรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาร้องเพลงเหมือนขยี้อะไรเงี้ยแต่หนูเป็นโรคอย่างหนึ่งคือเวลาแบบบางทีอ้าปากเนี่ยตรงข้างเนี้ยมันจะก๊อก ค่ะ มันแบบใช่หนูก็เลยแบบมีปัญหาปัญหานิดหน่อย
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร
เมื่อเราจะร้องคำว่าอย่าง ตา
ให้จบก่อนค่อยค่อยค่อยเก็บปาก
ตา ยางขยับตรงนี้ไม่ใช่ตา ยาง
คนหน้าตาอย่างฉัน
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแต่ คำว่าสระอาพวกพวกที่คำที่เป็นสระอาครับ คำว่าตาคำว่า อะไรพวกนี้ครับพวกสระอา เพราะว่ามันจะเป็นแบบอาอะไรเงี้ย
รักเจ้าเอ๋ยไม่เคยได้เจอเลยข้องใจ เขาคนไหนคนไหนจะนำความรักมาเขาคนไหนจะคอยมามองมาจ้องตาแล้วพาให้เคลิ้มไป
ใจไว้แอปเปิ้ลใจ
คุณแม่บอกว่าให้ให้แบบอย่าลืมหายใจให้หายใจเยอะๆแล้วมันจะมีช่วงเป็นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายาม สูดหายใจเข้าเยอะๆ
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมกระจายได้อีก
จูเนียร์จะไม่หายใจถูกป่ะเธอหอมไม่ใส่น้ำหอมถูกไหม
ครับผมแบบ ไปมัวแต่คิดท่าโพสท่าเพิร์สเลยครับ ก็มันจะมีช่วงให้โพสเลยครับแล้วก็ไปคิดว่าจะลืมท่าครับมันเลยไม่ balance กันนะครับก็เลยแบบลืมหายใจครับ แต่ไม่เหนื่อยครับถ้าถามว่าใจมันมันก็ไม่เหนื่อยแต่ว่า หายใจไม่ทันใช่
อ่ะสิ
เจอกับปัญหา
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ป่ะอยู่ไหม
อยู่ครับ
อ่าบ้างไหม
บ้างไหม คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่อยากเกิด
หายใจไว้ลูก
เดินไปให้ถึงปลายทาง
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ
อารมณ์ยังไม่ได้อะค่ะแบบทุกคำมันยังไม่ไม่เป๊ะเหมือนที่เราต้องการนะคะ เพลงนี้ก็ก็ยากยากยากพอใช้ได้บางคำคือมันต้องแบบรู้สึกจริงๆมันถึงจะร้องเพราะอะค่ะเพลงเนี้ย แล้วคือบางทีเรายังไม่รู้สึกจริงๆมันก็เลยแบบ ไม่เพราะแล้วมันก็ มันยังฟังดูไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะมันต้อง ก็ต้องซ้อม
โลกนี้อาจเปลี่ยนแปลงช้าๆวันเวลาอาจเปลี่ยนไปทุกนาที
ครูแหม่มมาให้ให้แกว่งแกว่งแขนจะให้ โพรงมันเปิด
อยากบอกให้รู้ อยากให้รู้
ทิ้งค่ะ
อยากจะขอให้เชื่อสักครั้ง
ไหลนะ
ไม่เคยร้องแบบแบบนี้ <laughs> รู้สึกว่ามันแบบพอมันโล่งปุ๊บเสียงมันมันจะก้อง
ทิ้งศีรษะครับทิ้งเลย ไป
แค่นั้น
อุ้ยนะเดี๋ยวก็จะ
รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ
ก็ดีค่ะมันก็กล้อง กล้องดีกว่าเดิมค่ะแล้วก็เหมือนเสียงพุ่งออกมาเยอะกว่าเดิม
เสียเธอไป แม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่นั้น
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น